ส่วนนี้ว่าหนีบขยับจับและดูดค่ะ
แล้วก็มีท่าทาง
ส่วนที่ 2ค่ะ เราเรียกส่วนนี้ว่าสายพานลำเลียงค่ะ และต่อมาก็คือส่วนที่ 3 ก็คือตัวแม่แรงนั่นเองค่ะ
เมื่อเรามาถึงการ หนีบ จับ ขยับแล้วก็ ดูดครับเมื่อเรามีตัวหนีบเราจะสามารถหนีบของทุกอย่างที่อยู่บนชั้นวางได้ครับ นี่ครับ
โอ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเช่นแก้วน้ำยาสีฟันสบู่ทีนี้ตัวหนีบของเราเนี่ยครับได้ไอเดียมาจากเบรกจักรยานครับเบรกของเราเนี่ยครับสามารถควบคุมแรงในการหนีบได้อาจารย์จะเห็นว่าคันบังคับเนี่ยเป็นคันจักรยานธรรมดาใช่ไหมครับ
้ เหมือนเบรกจักรยานเลยนะ
แต่มันไม่ เบรกธรรมดา
เบรกจักรยานครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ธรรมดาครับเนื่องจากว่าของแต่ละชิ้นมีความเล็กใหญ่ต่างกันบางอันต้องใช้แรงต่างกันด้วย
อือ
เพราะฉะนั้นต้องทำให้ตัวบางคันบังคับเนี่ยครับมีความละเอียดและแน่นอนครับว่าถ้าเกิดหนีบอย่างเดียวหลุดแน่นอนครับเราต้องมีอะไรสักอย่างที่ช่วยให้มันไม่หลุดครับผมตัวกันกัดครับมันคือแผ่น
ที่กันรองเท้ากัดนะครับ
ใช่ครับเป็นแผ่นผ้าสักหลาดที่ติดหลังรองเท้าเพื่อให้ลองใส่รองเท้าได้สบายมากขึ้นโดยตัวแขนกลเนี่ยครับจะถูกทำเป็นลำอย่างนี้ครับ มีจุดหมุนยึดเอาไว้ เราสามารถที่จะซ้ายขวาขึ้นลงบิดนิดนึงก็ได้แล้วก็สามารถยื่นเข้าไปเพื่อจับของแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวเขี่ยตัวเขี่ยอาจจะทำจากมีสิ่งที่ง่ายๆก็คือตะขอครับผมนี่ครับสาธิตให้ดู ของทุกอย่างที่เราทำเนี่ยครับไม่สามารถใช้ตัวหนีบได้อย่างเดียวเราต้องใช้ตัวเขี่ยด้วย
หนีบทีวีคงยาก
ใช่มันคงยากครับ
อ๋อ
เราต้องเขี่ยทีวีให้เข้ามา
มาถึงกลไกการลำเลียงของของเรานะครับซึ่งก็ได้แนวคิดมาจากคล้ายๆบันไดเลื่อนในห้างสรรพสินค้าครับคนสามารถยืนแล้วขึ้นลงได้คือมีที่หมุนทำให้มันสามารถเลื่อนได้เหมือนบันไดเลื่อนที่ขึ้นลงได้ครับ ตัวสายพานของเราเนี่ยจะสามารถปรับระดับสูงต่ำได้โดยเราจะมีเชือกยึดไว้แล้วก็โยงขึ้นไปที่รอกก็จะมีลักษณะประมาณนี้ครับถ้าเกิดของอยู่ชั้นล่างเราก็จะปล่อยธรรมดาตามน้ำหนักมันก็จะตกลงอยู่ข้างล่าง แต่พอเราต้องการยกของในชั้นที่สูงขึ้น เราก็จะมาหมุนตัวนี้ครับเพื่อดึงเชือก ให้รางนี้ยกสูงขึ้นก็คือเรามีแม่แรงเป็นตัวช่วยครับเราจะติดแม่แรงเนี่ยไว้ในใต้ของตะกร้ารถเข็นถ้าเราไม่มีแม่แรงเลยแล้วเรายกสูงๆมันก็จะทำให้ slope ระหว่างตรงนี้กับตรงเนี้ยต่างกันเยอะครับของที่กลิ้งลงมาเนี่ยอาจจะกระทบแตกได้
อืม
แต่ถ้าเรามีแม่แรงยกขึ้นมาช่วยปรับระดับ ตรงนี้ก็จะใกล้เคียงกันครับ จะทำให้ของของเรา safety มากขึ้นครับ
วิธีการใช้อุปกรณ์เรานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเข็นรถเข็นเนี่ยไปตรงหน้าให้ตรงกับชิ้นสิ่งของที่เราต้องการให้ใกล้เคียงมากที่สุด จากนั้นก็ปรับระดับสายพานก็คือเส้นสีแดงๆอะค่ะ ให้ตรงกับชั้นที่เราต้องการจะเอาของ และต่อมานะคะ เราก็จะใช้ตัวเขี่ยค่ะ ก็คือสีเขียวๆเนี่ยเป็นตัวลากสิ่งของให้ตกลงมาตรงสายพานค่ะ จากนั้นอะตอมก็จะทำการหมุนสายพานให้ของเนี่ยกลิ้งเข้ามาในรถเข็นค่ะ
กิ้งเลย
และสุดท้ายนะคะ เราก็จะได้ของมาอยู่ในตะกร้ารถเข็นของเราอย่างเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอ้โห
ขอบคุณครับ
เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านะครับ
แหมเรียกว่าเป็นการนำเสนอที่สุดยอดจริงๆครับแต่ก็ต้องตอบคำถามให้ดีด้วยเช่นกัน
คือเราจะมีคันโยกคอยดึงสายพานขึ้นลงใช่ไหมคะถ้าเกิดเราเอาของไว้บนสายพานแล้วมีโอกาสไหมคะที่สายพานมันจะฟรีหรือว่าแบบหลุดแล้วตกลงมากระแทกเงี้ยแล้วของจะเสียหายไหมคะ
ก็มีค่ะแต่ว่า
มีนะฮะ
ทุกครั้งทุกครั้งที่เราทำก็คือถ้าสมมติเราปรับให้ได้ระยะที่เหมาะสมแล้วก็จะใช้อะไรสักอย่างล็อกไว้ให้มันไม่ขยับ
ผู้ใช้ มันมีตัวล็อกครับ
ซึ่งอะไรคือตัวล็อกฮะ
ไขควงอะไรก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ครับผม
ล็อกไว้ด้วย
ใช่ค่ะ
มันก็จะไม่มีโอกาสหล่นลงมาทันที
ค่ะ
ตัวเขี่ยของน้องอะค่ะที่เป็นเขี่ยมีความสงสัยว่าในตัวนี้นะคะมันรับน้ำหนักได้มากน้อยแค่ไหนอะคะเพราะดูมันขนาดค่อนข้างเล็กแล้วก็ถ้าเกิดในกรณีที่แบบว่าชิ้น อุปกรณ์ของเราเนี่ยค่อนข้างใหญ่ ได้ทองทดสอบไหมคะว่ามันเขี่ยน้ำหนักได้เต็มที่เนี่ยเท่าไหร่บังคับ
ทีวีไหวไหมฮะอาจารย์โอว่า
เขี่ยไมโครเวฟมาแล้วค่ะ
เขี่ยไมโครเวฟมาแล้วด้วย
โอเค
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวต้องลองดู
คราวนี้อยากจะให้คิดต่อยอดไปนิดนึงเนื่องจากเราเข้าใจหมดละสมมุติว่าเราจะทำตรงนี้เป็นหุ่นยนต์เลยนะครับ หุ่นยนต์เนี่ยสามารถหยิบของตามที่เราต้องการได้อยากจะให้โปรแกรมลองดูครับลองใส่โปรแกรมเข้าไปดู
คุณมาถึงหน้าร้านแล้วคุณก็บอกหุ่นยนต์ว่าจะเอาอะไรบ้างแผงอันนึงวางไว้แล้วให้กดว่าจะเอาสินค้าตัวไหนจิ้มจิ้มจิ้มแล้วรถก็วิ่งเข้าไปในร้านแล้วรถวิ่งไปตาม
สมมติสินค้าอยู่ที่เดิม
แล้วก็เอามือจับครับวิ่งออกไปคือมันเป็นผมคิดว่าถ้าง่ายก็คือทำจากรางลิ้นชักครับวิ่งออกไป แล้วก็ไปจับมันออกมาสองแขนเนี่ยครับพยุงออกมาถ้าเป็นของหนักนะครับ
คือจริงๆเนี่ยลักษณะการดีไซน์ของพวกแขนกลอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะเราจะต้องมีระบบฐานข้อมูลก่อนอันดับแรกว่าตำแหน่งของมันเนี่ยอยู่ที่ไหนใช่ไหมฮะหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับระบบเซ็นเซอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อต้องการเหมือนเวลาเราต้องการจะทำอะไรใช่ไหมฮะเราก็ต้องมองก่อนเราต้องประมวลผลแล้วเราก็ต้องสั่งมือเราให้ไปจับ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีระบบเซ็นเซอร์ถ้าเติมอีกนิดนึงก็น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์
และนี่คือเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าครับ
ตอนนี้น้องๆทั้งสองทีมนี่ก็นำเสนอไปเรียบร้อยแล้วครับซึ่งก็ถึงเวลาของการโหวตจากผู้ชมในสตูดิโอ ซึ่งทีมชนกัญญานุกูลนั้นก็รับไป 26 คะแนนโหวต และเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านี่รับไป 21 โหวตเท่านั้นครับ และพลาดไม่ได้กับโจทย์สุดทึ่งของเรากับการช้อปปิ้งอัจฉริยะโรงเรียนใดจะได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศช่วงหน้าห้ามพลาด
ครับ
ถือนี่หน่อย
ได้ครับ
โอ้นี่คือการสั่งการจากเจ้าแม่เลยนะครับเจ้าแม่เตรียมน้อม ค่อยๆเลื่อนมาแล้วครับค่อยๆเลื่อนมาแล้วครับ
หมุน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 ถึงฮะ นิดนึงค่อยๆไปนะเดี๋ยวบังคับดีๆนะ
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ และแล้วก็มาถึงช่วงที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะครับกับศึกระหว่างเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าที่มีจุดเด่นของกลไกก็คือไม่ต้องใช้ไฟฟ้าซึ่งจะพบกับโรงเรียนชนกัญญานุกูลกับกลไกสุดล้ำที่ใช้รีโมทเป็นตัวบังคับใครจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ไปลุ้นกันเลยครับ และโจทย์สุดท้าทายช้อปปิ้งอัจฉริยะกติกาก็มีอยู่ว่า ผู้เข้าแข่งขันจะต้องหยิบสิ่งของที่วางอยู่บนชั้น ซึ่งแต่ละชั้นสิ่งของและขนาดจะแตกต่างกันออกไป โดยผู้เข้าแข่งขันนั้นจะต้องหยิบชั้นละ1ชิ้น และนำกลับมาส่งให้ได้ในระยะ 4 เมตร ส่วนของที่หยิบนั้นจะต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ด้วยครับ โดยการเลือกหยิบสิ่งของแต่ละชั้น ใช้วิธีการจับฉลาก โดยชนกัญญานุกูลของเราจะต้องหยิบสิ่งของดังนี้ครับ 1. ทุเรียน 1 ลูก 2. ลูกปิงปอง 4 ลูก 3. แก้วน้ำ2ใบ และสุดท้ายก็คือโคมไฟครับ
ชนหญิงของเราโอ้โหอุปกรณ์ <laughs> พร้อมมือเลยนะครับพร้อมเหมือนจะพร้อมรบยังไงไม่รู้นะครับอุปกรณ์นี้คนละชุดคนละชุดเลย
ค่ะ
แต่ละคนมีหน้าที่แตกต่างกันอ่ะพร้อมแล้วประจำที่ครับคณะกรรมการเชิญด้านหลังนี่เลยนะฮะ
หมดแล้วนะ
โอ้โหมันพร้อมทำงานเลยนะฮะตอนนี้มันขู่เราใหญ่แล้วนะครับ พร้อม สับไปครับไปครับ
ขวานิดนึง
ขวา
ไม่ต้องถอยหลังแล้วเดินหน้าอย่างเดียว
เอาโคมไฟก่อนค่ะ
โคมไฟชั้นล่าง10คะแนนก่อนเลยนะฮะ โอ้โหกะว่าจะเก็บ10คะแนนก่อนนะครับ
ยิงพอแค่นั้นก่อน
มาแล้วครับป๊าบ
ถอยหลังปะถอยหลังปะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ได้มินได้
แป๊บนึง
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆค่อย
มันจะลงไหวไหมครับเนี่ย
แกแต่ถ้าไม่ตรงจะ
มันสั่นใหญ่เลยนะครับเหมือนเจ้าเข้าเลยนะครับตอนนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลง
เอาลง
เร็วเสียเวลาไปเยอะ
ว้าย
เดิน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 เลยก่อน
ต่อไว้ต่อไว้
ระวังขาข้างล่าง
ไปปะ
เอียงซ้ายนิดนึงมิน
เอียงซ้ายนิดนึง
ขวานิดนึง
อะไรคะ
มันเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรกลับมา ยกขึ้นนิดนึงดิ เออ
อีกนิด
ยิงเข้า
เข้าเลยเหรอ
เออ
อีกปะ
เข้าอีก ได้
โอ้ยโดนหม้อหุงข้าวแล้วครับ แล้วครับ
เอาแล้วนะ
เออถอย
เบาเบาเบา
เบา
แกไม่ได้ว่ะ
ถอยมาอีกนิดนึงได้
นิดเดียวนะ
ถอยมาอีก มินขึ้น
ขวา
ยิงถอย
แป๊บนึงแก
เอาไง
10คะแนนครับ
เลยเร็ว
โอ้ยไม่ได้แล้วนะครับ10คะแนนแรกครับ
โอ้โห น่าเสียดายมากครับ ชนกัญญานุกูลนี่หยิบโคมไฟได้แล้วแต่ดันตกพื้นซะก่อนครับทำให้เสียคะแนนในชั้นนี้ไป 10 คะแนนยังน่าเสียดาย
ผ่านไปนะครับ
เราแก้วมันจะได้ไหมอะ
ไม่ตั้งตรงลำตรงๆไหมอะ
เดี๋ยวขึ้นไงเดี๋ยวจะให้หญิงตั้งไง
พอแล้วพอแล้ว
หญิงถอยออกมาตั้งเลย
ที่น่ากลัวคือตรงนี้แหละฮะ
เอาที่สับขึ้นก่อนบ้างที่สับขึ้น
ไปขึ้นเข้าเลย
เขาเดินหน้าแล้วนะ
มันมีระยะห่างของไอ้ตัวที่เกี่ยวกับตัวรองนะฮะ
ฉันไม่ได้ใช้เลยอะของเขา
แกดันแก้วมาติดกันก่อนไหมสองอัน
แก้วตอนนี้
เออ
ได้เหรอ
ถือว่าเป็นใบละ
ได้
เข้าไปอีกได้
ได้
1 คะแนน
ปะเข้าไปอีก
เข้าไปอีก
1.5 คะแนนนะครับ
หญิงเข้าไปอีกเข้าไปอีก
เออ
เข้าอีกแล้วนะ
เออเข้าอีก
เอาของพัด
ต่ำลงมิ้นต่ำลงใหม่หน่อยนิดนึงได้ไหม
เสี่ยง
เสี่ยงเหรอ แต่ข้างหลังมันเห็นว่าข้างหลังมันนั่นน่ะ
ให้เขาดัน
ลงนิดนึงต้องลงนิดนึงพอแล้ว
เยอะไปแล้ว
ขึ้นต่อ
ไม่เป็นไร เข้าได้เลยเข้าได้เลย
เออ เขาเข้าแล้วนะ
แน่ใจเอาขวาก่อนไหม
อีก
ขวานะ
อ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
อย่าให้มัน
แก้ว
ไม่เป็นไร
ไหลนะครับแก้วไหลนะเอาแล้วครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยมิ้น
เฮ้ยมิ้น
ไหล2อันแล้วนะครับ
ลงกว่านี้
เอาแล้วครับ
ลงกว่านี้
เอาแล้วครับเหมือนจะได้นะครับ
ปาดมาเลย
ถอยเลย
ปาดถอย ถอย
ถอยนะ
10 นาทีแล้วนะครับ
ถอย ถอย
ขวาแรงๆเลย
ขึ้นนิดนึง
ลงมาถอยมาเลยถอยมาเลย
เอาเร็วหรือช้า
แตกด้วย
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
เอาแล้วนะ1 2 3
ไปแล้วครับโอ้โห
ย้ายชั้นเลย
ย้ายเลยย้ายเลย
โอ้โหไปแล้วนะครับแก้ว
อย่าเลยนะ
คุณบังคับมันไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้นะครับ
แม่น่าเสียดายมากครับและตอนนี้ก็เสียคะแนนในชั้นนี้ไปอีก3คะแนนดูจากกลไกแล้วรู้สึกว่าถาดที่รองรับสิ่งของนั้นจะสั้นเกินไปครับทำให้แก้วนี่หล่นลงไปแตกอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
สุดแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยไม่ถึงนะฮะความสูงไม่ได้เลยครับ
เอาไงอะ
งั้นก็เอาปิงปองลงมาเอาปิงปองจบ
เฮ้ยอย่าไปงัดอย่าไปงัดกวาน
มันติดกอง
เฮ้ยเยอะไปเยอะไป
เออเออ
แต่ไอ้นั่นซ่อมมาติดจานไม่เห็นหรอ
จริงๆด้วยนะครับว่าระบบอัตโนมัติแบบนี้นะครับควบคุมถึงแม้ว่าจะควบคุมได้จากระยะไกลแต่ว่า ไม่ได้ในทุกอย่างที่ต้องการเลยนะฮะชั้นของเรามันแคบด้วยนะครับอุปกรณ์ใหญ่ด้วยนะฮะ นาทีสุดท้ายครับ
เพราะว่าอุ้ย
เอาแล้วนะครับเอาไปจ่อแล้วนะครับตอนนี้ฮะแต่ลูกปิงปองหล่นไป1ลูกนะครับถือว่าเสียไป
เฮ้ยหยิบได้หยิบได้หยิบได้
ปล่อย
0.5 คะแนนนะครับเหลืออีก3ลูกนะฮะไม่รู้ว่าจะเอาได้ไหมนะฮะ
แกเอาได้แค่ลูกเดียวอะสีนี้
เอาลงมีน่าต้องเอาลง เฮ้ยเยอะไปเยอะไป
โอ้ย
โอ้โหครับโอ้โหครับเอาแล้วครับหล่นไปอีก 2นะฮะ
เฮ้ยหลุดแล้วพัด อะไรของ
แกมันไม่
เหลือ
พัดเนี่ย
ได้วะ
0.5 คะแนนแล้วนะครับ
มิ้ นไม่ใช่เขามิ้นเป็นคนบังคับ
เอาเหรอ
มันไม่ได้อะมันหยุดไม่ได้
มันหยุดไม่ได้จบแล้ว
7
เดี๋ยวก็อย่าเพิ่งออกอย่าออกเร็วมั้งเอานี้ก่อน
6 5 4 3 2 1หมดเวลา
แต่มันคือไม่ได้เลย
ถือว่ากลไกนี้ทำมาได้อย่างดีแล้วนะครับสำหรับชนกัญญานุกูลแต่กลไกนี้ต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อมพอสมควรจึงไม่สามารถใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วและเมื่อดูภาพช้าก็จะพบว่าตัวรองรับสิ่งของนั้นเหมือนจะสั้นไปครับคุณผู้ชมทำให้ของที่ต้องลงมาในถาดนั้นตกลงพื้นยังน่าเสียดายและการบังคับที่ไม่เชี่ยวชาญทำให้การหยิบของชิ้นเล็กๆยิ่งยากมากขึ้นไปอีกต้องบอกว่าน่าเสียดายแทนน้องๆชนกัญญานุกูลเป็นอย่างมากเลยแหละครับ และแล้วก็ถึงคราวของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากันบ้างครับ มาดูกันครับว่ากลไกที่ไม่ใช้ไฟฟ้าเลยนั้น จะสามารถพิชิตโจทย์ช้อปปิ้งอัจฉริยะของเราไปได้หรือไม่ และผลจากการจับฉลากน้องๆก็ต้องหยิบสิ่งของดังนี้ครับ 1. แตงโม 1 ลูก 2. บาสเกตบอล 1 ลูก 3. จาน 3 ใบ และสุดท้ายก็คือโทรทัศน์นั่นเองครับ
ชิวๆนะกลุ่มนี้ดูเหมือนเขามั่นใจว่าเขาจะทำได้อะ
ก็มั่นใจค่ะ
20 เต็มไหม
เต็ม
โอ้จริงเหรอ มาลองดูนะครับเต็มไม่เต็มเอ้าประจำที่ครับเชิญคณะกรรมการด้านนี้ครับ
ไม่ต้องเลือกรางใช่ไหม
เลือกราง
จับเวลา 15 นาทีสับประยุทธ์ครับ มาแล้วครับโอ้โหขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ครับ แตงโมครับ แตงโมจะใช้ที่น่าจะเป็นเกี่ยวนะฮะคงคีบไม่ไหวนะฮะ แตงโมครับ มาแล้วครับยังไงครับเริ่มเกี่ยวมานะฮะใช้2อันเลยนะฮะใช้ซ้ายและขวานะฮะ อันนึงเกี่ยวมาครับอันนึงล็อกเลยนะฮะอันนึงเกี่ยวอันนึงล็อกลงมาจะลงได้หรือเปล่าครับปึ๊บไปโอ้โห ลงมากระแทกพอดีเลยนะครับ
ลูกบาศก์โอเค
เข้าใจว่าได้นะฮะอย่างนี้นะฮะคิดว่าน่าจะได้นะครับอาจจะไม่มีอะไรเสียหายนะฮะ ต่อไปเป็นลูกบาสนะครับ ตั้งลำยากมากทำไมไอ้ล้อหน้ามันไม่ฟรีฮะซ้ายขวา
ถ้าฟรีแล้วเข็นยาก
นี่ครับ
อ๋อฟรีแล้วเข็นยากเลย ตั้งลำนะตั้งลำไกลเลยนะฮะตอนนี้จะเป็นชั้นที่2นะครับ2เดี๋ยวระวังอย่างอื่นหกนะฮะ
พร้อมยัง
ชั้นนี้2คะแนนครับ โอ้ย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 หล่นไหมครับหล่นไหมครับหล่นนี่ฟาวเลยนะครับหล่นนี่ไม่นับเลยนะฮะ ข้างๆที่เขาบอกกันนิดเดียวเลยนะฮะน่ากลัวมากนะครับ
เฮ้ยเกี่ยวข้าง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห เกือบไปครับไปชนขอบนะฮะ แล้วเด้งขอบในเข้านะฮะโอ้โหอย่างนั้นเลยนะฮะ ไม่น่าเชื่อฮะ
แรงพอแล้ว
ตอนนี้กำลังลดระดับแม่แรงลงนะครับเพราะว่าเหลือ2ชั้นสุดท้ายนะครับ จาน3ใบ3คะแนนนะครับแสดงว่าจานใบละ1คะแนนนะครับ และถ้าได้จานก็แสดงว่าเขาจะได้ไปทั้งหมด10คะแนนนะฮะ โอ้โอ้โอ้จานจะแตกไหมครับ เอาแล้วครับค่อยๆมาแล้วครับโอ้ยซ้ายขวาซ้ายขวาระวังดีๆนะครับ
เดี๋ยวก่อน
พี่บอกว่าขาออกก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ
สายพานได้ร่องก็
อันนั้นแล้วเหรอ
ถือนี่หน่อย
ได้ครับ
โอ้นี่คือการสั่งการจากเจ้าแม่เลยนะครับเจ้าแม่เตรียมน้อม
ค่อยๆ
ค่อยๆเลื่อนมาแล้วครับค่อยๆเลื่อนมาแล้วครับ
หมุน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 ถือฮะ หมุนนิดนึงค่อยๆไปนะเดี๋ยวบังคับดีๆนะ
โอ้มีหมุนด้วยนะฮะโอ้ย
เดี๋ยว
จะลงแล้ว
เดี๋ยวขึ้นนิดนึง
ขึ้นนิดนึงโอเคเอาต้องหมุนมา
ยังไงฮะ มาแล้วครับมาแล้วครับ ค่อยๆไหลมานะครับค่อยๆไหลมาครับค่อยๆไหลมาจะเข้ารถเข็นไหมเรียบร้อยไหมจะแตกไหม โอ้โหลงไปนะครับ กระแทกบ้างเล็กน้อยนะฮะ
ยกออกเลยเตาเขายก
ครับผม
เดี๋ยวเราจะตรวจสอบครับว่ามีรอยบินรอยเบี้ยวมีอะไรหรือเปล่านะฮะกำลังลดระดับแม่แรงอยู่นะครับให้ลงไปถึงระดับล่างสุดนะครับ
โอเคพอแล้วพอแล้ว
เวลาเท่าไหร่ครับ โอ้ใช้เวลาดีมากครับ4 นาทีเท่านั้นเองนะครับคว้าไปแล้ว10 คะแนน
ตอนนี้
และทีวีครับ10 คะแนนจะทำได้หรือไม่ ดูแบบนี้แล้วดูเหมือนไม่ค่อยมีปัญหานะฮะ
ถอยหลังนิดนึงยกขึ้น
โอเคครับ เดี๋ยวค่อยๆดึงนะ
ทิศทางเข้าไม่รู้จะหาทางเข้ายังไงนะครับ
แหมดูเหมือนกลไกของสีส้มนี่จะไม่สามารถยกทีวีได้ครับซึ่งก็เป็นเพราะว่าทีวีนั้นอยู่ในมุมของชั้นวางและยังมีขนาดที่ใหญ่มากๆอีกด้วยมาดูกันครับว่าสีส้มจะมีวิธีแก้ปัญหานี้อย่างไร
นี่คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วนะครับ ใช้ตะเกียบนะครับ
ตะเกียบ ในอย่างที่มีก็ช่วยได้ แล้วเทปพันก่อนรอบนึงก็ได้มั้ง
แหมน้องสีส้มนี่ใช้วิธีเพิ่มความยาวของตัวเขี่ยครับเพื่อจะเขี่ยทีวีที่มีขนาดใหญ่นั้นให้ขยับออกมาด้านหน้านั่นเองครับ
แล้วไงฮะจะไปเกี่ยวกันยังไงฮะเนี่ย
เข้าข้างๆอ่ะเข้าข้างๆ
ใจเย็นนะครับ
ไมโครเวฟนะเพื่อน จัดล้าง
ยังไม่รู้นะครับอุปกรณ์เขาจะใช้ได้ไม่ได้ฮะ
เข้าไมโครเวฟ
เข้าเฉียงเฉียง ดัดแปลงอุปกรณ์มาแล้วดูเหมือนว่า จะช่วยอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะ
เขี่ยไม่มีที่ล็อกอีก
โอ้โหอุปกรณ์หล่นกันตุ๊บตับเลยนะครับ ตอนนี้พยายามจะเขี่ยทีวีให้ออกมานะฮะ เอาเริ่มขยับแล้วนะครับเริ่มขยับแล้วนะครับ โอ้เหลือเวลา
ไม่ได้แล้วแหละมั้ง
เขียนเลยเขียนเลย
10 วิครับ 9 8 7 6
อะไรอ่ะ
5 4 3 2
ก็ต้องเอาให้ได้
1หมดเวลาครับโอ้โห
แหมต้องบอกว่าสุดยอดเหมือนกันครับกลไกของสีส้มมาดูกันอีกสักครั้งครับจะเห็นว่าสามารถหยิบของที่มีน้ำหนักเยอะอย่างลูกแตงโมได้อย่างสบายทีเดียวและแตงโมก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับสีส้มจึงรับคะแนนไปก่อน5คะแนน ในส่วนลูกบาสเกตบอลที่เป็นทรงกลมและมีขนาดใหญ่กลไกนี้ก็ทำได้อย่างสบายเช่นกันจึงรับคะแนนเพิ่มไปอีก2คะแนน และก็มาถึงการหยิบจานที่แตกง่ายก็สามารถหยิบได้ถึง3ใบรับไปเพิ่มอีก3คะแนน แต่ที่น่าเสียดายในส่วนของการหยิบทีวีนั้นกลไกของน้องๆไม่สามารถทำได้จึงได้คะแนนไปทั้งหมดเพียง10คะแนนเท่านั้นครับ และสำหรับผลคะแนนในตอนนี้นั้นทีมสีส้มก็นำอยู่เพียงเล็กน้อยครับต้องมาลุ้นกันครับว่าสีเขียวจะสามารถพลิกล็อกกลับมาได้หรือไม่ครับ
พูดถึงเรื่องของการนำเสนอเนี่ยชนหญิงเนี่ยเขาเลือกที่จะนำกลอนเนี่ยมาทำให้แบบว่าการ present เนี่ยมันดูน่ารักมากขึ้น ส่วนอีกทีมนึงเนี่ยชอบตรงที่เขาชัดถ้อยชัดคำเขาแจกแจงรายละเอียดได้ถี่ถ้วน แล้วด้วยวิธีการพูดเขาเนี่ยคือเขาพูดชัดมากๆทำให้ตัวมดเองเนี่ยเข้าใจ ก็คือทั้งสองทีมเนี่ยต่างฝ่ายต่างทำได้ดีที่สุดแล้วค่ะ
แน่นอนว่าการแข่งขันวิทยาศาสตร์ก็จริง แต่ว่าน้องได้นำเสนอความสามารถด้านอื่นของน้องด้วยก็คือความสามารถในด้านภาษาไทยนะคะ แล้วก็ส่วนทีมของ เตรียมน้อมเนี่ย <laughs> น้องน้ำฝนเนี่ยเป็นพูดจาชัดฉานชัดเจนมาก ซึ่งโอเคเลยคือแบบ
น่าชื่นชมใช่ไหมฮะเอาปรบมือให้หน่อยครับโอ้
น่าชื่นชมค่ะ
แต่สิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง 2 ทีมที่เห็นได้ชัดวันนี้ก็คือเรื่องทีมเวิร์กนะครับ ทางด้านเตรียมน้อมเนี่ยเรามีหัวหน้าชั้นอยู่ก็คือน้องน้ำฝนนะครับ สั่งการอะตอมก็ครับผมครับผมแล้วก็ทำโน่นทำนี่ไป ผมชอบมากผมชอบมากเห็นแล้วก็ประทับใจ แต่ทางสามสาวเนี่ยเขาจะคุยกันเหมือนผู้หญิงคุยกันจริงๆอะครับสามคนก็ ระหว่างนั้นก็แกทำอย่างนั้นแกทำอย่างนี้แล้วก็ปัดกันไปปัดกันมา มันก็เลยเหมือนกับว่าเรามีคนคนหนึ่งหัวทำงานอย่างหนึ่งขาก็ทำงานอีกอย่างหนึ่งมือก็ทำงานอีกส่วนหนึ่งสามส่วนนี้ไม่ประสานกันเท่าไหร่นะฮะทำให้การหยิบจับของของเราวันนี้ไม่ค่อยเฉียบคมนะครับ ถ้าปรับปรุงตรงนี้ได้ผมว่า มีลุ้นแบบว่าโอ้โหน่ากลัวเลยอะวันนี้
ของทางชนหญิงเนี่ยผมคิดว่าน้องเขาหยิบคำว่าอัจฉริยะเข้ามา แล้วก็พยายามจะตีโจทย์จากการใช้ servo ตัวนี้เป็นตัวควบคุมนะฮะเพราะจะมีรีโมทมีการใช้ระยะทางเกิดขึ้น ทางเตรียมน้อมเนี่ยจะตีโจทย์แตกละเอียดเลย หยิบประเด็นมาให้ชัด ต้องมีการหนีบนะ ต้องมีการจับชิ้นงานยังไงนะ ต้องมีการยื่นเข้าไป แล้วก็แทนที่จะใช้เซ็นเซอร์เนี่ยก็คือใช้ตาเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์แล้วก็ใช้มือ ทางชนหญิงเนี่ยเหมือนกับเราจะควบคุมได้เต็มที่ แต่ปัญหาก็คือเรื่องการฝึกซ้อม เพราะว่าในระยะของการควบคุมในรีโมทเนี่ยสมมุติเราเลื่อนไปประมาณ 1 เซนเนี่ยเราไม่รู้ว่าตัวนั้นมันขึ้นไปเท่าไหร่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะมีการหมุนฟรีอะไรด้วย มันก็เลยเป็นปัญหาถ้าเกิดเราไม่ได้ซ้อมตรงนี้เท่าไหร่ ซึ่งจะต่างจากทางเตรียมน้อมเนี่ยเห็นชัดว่าเขาสามารถ ขยับอะไรได้ตามต้องการจริงๆนะฮะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์โอครับ
ครับผม
และหนึ่งโรงเรียนเท่านั้นครับที่ผ่านสู่รอบต่อไป วันนี้ได้แก่ เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าครับ
วิทยาสัประยุทธ์
รับทุนการศึกษา 10,000 บาท คนหญิงนะครับวันนี้เกี่ยวแก้วแตกนั่นแหละครับ เลยอดเลยนะฮะวันนี้รับทุนการศึกษา 5,000 บาทครับ เอาละครับรายการดีๆแบบนี้นะครับได้รับการสร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการครับ วันนี้วิทยาสัประยุทธ์ลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ถือว่าสนุกทีเดียวครับสำหรับโจทย์ช้อปปิ้งอัจฉริยะ แต่พลาดไม่ได้กับสัปดาห์หน้า จะเป็นการพบกันอีกครั้งในรอบรองชนะเลิศ ระหว่างโรงเรียนสวรรค์อนันต์กับปรินซ์รอเยลในโจทย์ที่ชื่อว่าชิงช้าบรรเลงมโหรีครับ
ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับโจทย์ช้อปปิ้งอัจฉริยะของเรานะครับจะเห็นได้ว่าทั้ง 2 ทีมของเราเนี่ยทำการแก้ปัญหาจาก 2 มุมเลย ทีมหนึ่งก็มีการเอาอุปกรณ์จากจักรยานเนี่ยในการประดิษฐ์สิ่งของนะครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งก็มีการเอาอุปกรณ์จาก เครื่องบินบังคับวิทยุเนี่ยในการประดิษฐ์สิ่งของเหมือนกันนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับความสามารถระดับมัธยมศึกษาตอนปลายของเด็กไทยเราเนี่ยสามารถนำมาใช้ประดิษฐ์หุ่นยนต์ใช้งานได้จริงในอนาคตได้เลยทีเดียวครับ